ทานศีลภาวนานะครับขยับขึ้นมาเป็นศีลสมาธิปัญญานะครับเรามีปัญญาแล้วนะครับเราจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับนะฮะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอย่าเอาความคิดของเราเป็นใหญ่นะครับบางครั้งเราฟังมาแล้วนะครับ ฟังจากคนอื่นมาแล้วเราว่าดี แต่บางครั้งมันก็ไม่ถูกนะครับเราต้องถามผู้รู้ผิดนะครับ ถามพระ นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับซึ่งท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานะครับเราสงสัยในสิ่งใดนะครับเราถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับอย่าไป คิดเองพูดกันเองนะครับ เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพิจารณานะครับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอทุกท่านนะครับอยู่ในความสงบนะครับเตรียมตักบาตรนะครับเพราะว่าตอนนี้แป๊บหนึ่งอีก5 นาทีจะนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินรับบิณฑบาตนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานยกขันข้าวไว้ระหว่างคิ้วนะครับก็ตั้งจิต ฝ่ายพระมหากษัตริย์ทุกๆรูป ทุกๆพระองค์นะครับให้แก่ผู้มีพระคุณ นะครับมีมารดาบิดาตลอดญาติสนิทมิตรสหายนะปู่ย่าตายายของเรานะครับครูบาอาจารย์ นะครับแล้วก็อุทิศให้แก่เทวดา
สบายดีครับ ไม่หรอกเอวเพิ่งเดี้ยง
นะครับนะเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ที่มีสุขก็ให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ๊ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งผมยังติดนี่อยู่ ยังไม่
อยู่ในความสงบนะครับตอนนี้นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินรับบิณฑบาตแล้วนะครับอยู่ในสงบนะครับยกขันข้าวไว้ระหว่างคิ้วตั้งจิตอธิษฐานเลยนะครับนะฮะ
โทษนะครับโทษนะครับ
อย่าลืมนะครับถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระบรมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับแล้วก็ถวายพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่นะครับและพระราชินีนะ ประเทศนะครับฝ่ายหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์และพระองค์สมชวลี พร้อมด้วยพระองค์พานะครับขอให้พระองค์ทรงหายจากการประชวรโดยเร็ววันนะครับและพร้อมด้วยพระเจ้าลูกเธอทุกๆพระองค์ขอพระองค์จงสุขเกษมสำราญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานนะครับ ประเทศไทยเราปลอดภัยได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเราก็นะครับถวายเป็นพระราชกุศลนะครับตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินนะครับองค์หลวงปู่สามเรือนนะครับเป็นองค์ต้นนะครับ
เจครับอย่าเพิ่งครับเจครับเจครับเดี๋ยวก่อนครับ
นะครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
รับบิณฑบาตแล้วนะครับ ครับตักเฉพาะข้าวสวยอย่างเดียวนะครับส่วนอาหารนะครับให้เอาไปที่โรงครัวนะครับอาหารเอาไปที่โรงครัวนะครับ พอตักพอประมาณนะครับขอตักแค่พอประมาณนะครับ
ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ
พระก็เยอะนะครับประมาณน่าจะ30กว่ารูป พร้อมด้วยสามเณรนะครับก็น่าจะรวมเป็น40กว่านะครับ
อ๋อนิมนต์ครับนิมนต์ครับอาจารย์ครับนิมนต์ครับ
เอาช้อนหนึ่งประมาณพอนะครับไม่ต้องตักเยอะนะครับข้าวเหลือเดี๋ยวไปใส่ที่กระมังนะครับแล้วเดี๋ยวจะถวายพ่อแม่ครูอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะครับข้าวที่เหลือนะครับหรือใครอยากจะเอาไว้รับประทานเป็นก้นบาตรก็ได้นะครับ
ครับสวัสดีครับ อย่าขวางกล้องนะครับอย่าขวางกล้องนะครับ ขุนโป่งซับให้สวยๆซับให้หน้าสวยๆ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ว่าจะโทรหาอยู่พอดีเลย ยังไม่ว่า เดี๋ยวใครว่า เดี๋ยวใครว่า ครับพี่ พี่สุ พี่สุ ออกป่ะออกกล้องป่ะ ฮะ ไม่ได้สังเกต
เขาบอกถ้าท่านถ้ายืนอย่างนี้นะได้เยอะ พอยืนตรงเนี่ยมัน
สวัสดีครับเอกตามสบายตามสบายเดินตามสบายเลย
คุณชายบอกเขานั่งยืนอย่างนี้มันจะได้เยอะพอยืนตรงเนี่ยมัน
เฮ้ยเอกจอข้างหน้าติดไหม
ติดครับผม
โอเค มันจะดีเลย์2 วิ
ที่แล้วผมก็จัดนี่ทีอย่างนี้นะ ชายก็จัดอย่างนี้ ถ้ายืนอย่างนี้เนี่ยมันก็ได้จ่ายทุกคนด้วยแล้วมันเจ็บเนื้อที่
ไม่มั่นใจเหมือนกัน เป็นหนึ่ง
ทดลองระบบพิสุ ทดลองระบบ ทดลองระบบ ทดลองระบบใครชี้ก็ต้องจ่อหน้าคนนั้นแหละ ทดลองระบบครับ คนถ่ายก็เอวเดี้ยงมา10 วันเพิ่งนี้วันนี้เพิ่งฟื้น เมื่อวานยังไม่มีแรงไปวัดพุทธเลยผม สาหัสสากัน เดินเลยครับเดินเลยครับ เดี๋ยวเราไปทางนั้นเนาะ เอวเดี้ยงมา10 วันต้องเดินแบบตัวตรง อ้าวคุณสมศักดิ์ แจ๋วเลยโอเค ไปเลยครับเข็นได้เลยเข็นได้เลย เดี๋ยวต้องไปทางนู้นละ ทางนี้เดี๋ยวตันเราไปข้างหลังก่อนดีกว่า ตามสบายตามสบาย เอายิ้มยิ้มก็มาอยู่หน้ากล้องจะหลบกล้องทำไมยิ้มอ่ะ ยิ้มก็ต้องมาอยู่หน้ากล้องสิ ไม่ใช่ยิ้มหลบกล้องนะ เอวเดี้ยงมา10 วันวันนี้เพิ่งฟื้น ถ่ายน้องเหรอ
ถ่ายเต็มน้อง
ถ่ายแต่ตัวตัวไม่เอานะ ตัวไปถ่ายเอาเอง ยืนนานไม่ได้เจ็บเอว
เดี๋ยวหาที่นั่งให้เรียบร้อยเลยนะครับใครที่ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเชิญเข้าที่นั่งให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ มาฟังพระเจริญพระมนต์พระปริตนะครับ
เจ็บเอวเจ็บเอว อ้าวยิ้ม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  ต้องยืนตัวตรงเพราะเอวเดี้ยงมา10 วัน โค้งคำนับใครไม่ได้เลย
ใครมีกระดาษเปียกนะครับขอหน่อยนะครับกระดาษเปียกนะครับ มีไหมครับพอจะไปเก็บข้าวที่มันร่วงลงบนพื้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ลง นะครับ ขอความกรุณาใครมีกระดาษ
โอ้ย เอลเอลเอล เอลเอลเอล
ครับขอกระดาษเปียก
ถ่ายแล้วล้างบ้างป่ะเนี่ย ถ่ายแล้วล้างด้วยนะ
กะจะยึดที่นี้ยัน100 ปีแล้วก็ตำแหน่งเดิมตลอดนะเนี่ย
มันถ่ายแล้วไปล้างอ่ะมันตัวโป๊ก
วันนี้ขออนุญาตเมียมายัง ฮะ วันนี้ขออนุญาตเมียมายัง
ข้าวเต็มเลยนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายท่านประธานก่อน
จะได้สวยนะครับ
ท่านประธานครับเรียนเชิญเข้ากล้องเล็กน้อยครับ
ใครที่ตักบาตรเสร็จแล้วนะครับขึ้นมาจับจองที่นั่งนะครับที่เราจองเอาไว้นะครับขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวจะได้เริ่มพิธีนะครับ
มองไม่ค่อยจะเห็นเลย
คอยดู คอย
bye bye ได้ลูกยิ้มหวานดิลูกยิ้มหวาน <laughs> ยิ้มหวานเลย
น้องนายตั้งใจนะคะใช้สตินะคะ
เสียงแมวหรือเสียงอะไร ฮะ คนเยอะนะ ใช่ใช่วันนี้เยอะแต่เดือนที่แล้วเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่ง ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กมองกล้อง
ตัวเล็ก bye bye ลูก bye bye
มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา
โอ้ยร้อน
พ่ออนุญาต อนุญาตแล้วมา
เดี๋ยวขอผมไปกัน
เพราะความมันเป็นข้าวกล้อง มันเหนียวติดมันเหนียวแน่มันไม่ได้ลวดมันเหนียวติด มันติดค้อนตอนจับ
โทษนะครับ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 ขอข้าวก่อนนะครับโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ โทษครับโทษครับ
น้องครับไปอยู่ตรงนี้ครับ
ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลยครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ อ้าวคุณนี่ นึกว่าจะไม่มา ก้มไม่ไหวหลังเดี้ยงมา10 วันแล้วก้มน้อมตัวไม่ได้ ต้องดูว่าตั้งกล้องลงก่อนนะนั้นอย่างนี้เกิดไม่เป็นไร บางทีเขาตั้งกล้องไลฟ์สดอะ ขอถ่ายหลวงปู่ชัดๆหน่อยฮะ
ไม่ชีเป็นไงดอกไม้วันนี้เป็นไง
โอเค
เป็นต้นเลย
โอเค
อยู่ได้นาน ไม่มันเป็นต้นไม้มันคุมไม่ได้มันไม่ได้จัด
ไม่ใส่บาตรนะครับไม่ใส่บาตรนะครับ
ครับขอความกรุณานะครับคนอาสน์ไม่ใส่บาตรแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่คนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งก็จะตามกันนะครับขอความกรุณานะครับนะเพราะ
ไม่ใส่บาตรครับ ครูอาจารย์เมตตาจะเปิดฝาบาตรด้วย
ไม่ยังเดี๋ยวรอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่ง
ไม่ใส่บาตรไม่ใส่บาตร ครับ ผมถือกล้องอยู่คุณก็เดินข้างหลังสิ เห็นกล้องเราวิ่งใส่ ไม่ดุละคุณต้องหูตากว้างขวางมั่งไม่ใช่ตรงเดียวเดียวเดียวอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่
เดี๋ยวจะเริ่มพิธีแล้วนะครับตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใกล้เข้าที่นั่งอาสน์นะครับ ขอความกรุณานะครับรบกวนนะครับนะ ไอศครีมถ้าเป็นไปได้นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะ พิจารณาฉันภัตตาหารนี่ประมาณไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมง ถ้าเราถวายพระไอศครีมตอนนี้นะครับอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วถ้าท่านพิจารณาฉันภัตตาหารก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง นะครับไอศครีมมันจะละลายเป็นน้ำนะครับนะฮะ เราต้องพิจารณาในการถวายด้วยถ้าอยากจะให้ท่านได้ฉัน ในสิ่งที่เราเตรียมมาในสิ่งที่ดีที่เห็นว่าควรถวายแด่พระสงฆ์เราต้องพิจารณาด้วยนะครับถ้าเราไม่พิจารณาเราบอกเราถวายไอศครีมนะครับมันก็จะ เละนะครับเพราะว่ากว่าจะ เจริญพระมนต์ครึ่งชั่วโมงกว่าจะแสดงพระธรรมเทศนาอีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะถวายภัตตาหารเสร็จอีกเกือบ นะครับอีกเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วกว่าท่านจะพิจารณาฉัน อาหารนะครับไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่งนะครับนะ ถ้าเราถวายตอนนี้มันก็จะละลายนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวรบกวนนะครับช่วยเข้านั่งที่นะครับ เข้านั่งที่ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะได้ประกอบพิธีนะครับ
เดี๋ยวข้างหน้านี้นั่งเลยนะครับนั่งเลยนะครับข้างหน้านั่งเลยนะครับจะเริ่มงานแล้วนั่งเลยครับ ระวังกระชอกนะครับที่หลังเอาครึ่งเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเอามาเต็ม
ไม่ตักบาตรแล้วนะครับไม่ตักบาตรครับปิดฝาบาตรเลยครับปิดฝาบาตรเลยครับ
ญาติโยม หาที่นั่ง ให้เรียบร้อย เนื่องจากอายุสังขาร หลวงปู่อุดมพระเดชพระคุณพระราชวชิรญาณ
นั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับ
พระราชมงคลวชิรญาณ อายุพรรษาการมากนะ ก็จะประกอบพิธี ไหว้พระรับศีล
หนูอย่าเดินเบียดนะอย่าเดินเบียด
เจริญพระพุทธมนต์ไปก่อนที่จะแสดงพระธรรมเทศนานะขอให้ทุกคนได้เข้าที่นั่ง เข้าที่นั่งให้เรียบร้อยนะ เข้าที่นั่งให้เรียบร้อย ท่าน ที่เป็นประธานตามที่ทางมูลนิธิได้เจริญพรไว้เตรียมตัวนะ เตรียมตัว